อะไรดีวะ
คิวช่างเร็วสุดจะมีเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายค่ะสะดวกไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้สองคน reset สัญญาณจากตัวระบบเข้าไปให้ก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าทำการปิดเปิดตัวเราเตอร์ใหม่อีกทีนึงตรงนี้นะคะระหว่างที่รอ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์เดอะ ทอยเรด นะครับทุกคนวันนี้จะมาทำสเต็กเนื้อโคขุนให้แจนกินนะครับทุกคนคือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ซื้อมา
กินได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลย
อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะครับแล้วก็ขุนประมาณกี่กรัมวะ1.050 กรัมนะครับทุกคนก็ราคาอยู่ประมาณ400กว่าบาทเกือบ500เลย เอามาเสียบปลั๊กนู่น โอเค มา
ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย
ก็ปกติเขาจะใช้กระเทียมผมเห็นมันแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่คลิปแต่ว่าผมเห็นเขาเอากระเทียมเป็นลูกอะปอกแล้วก็เอาใส่เลยแต่ว่าของผมจะเป็นตำแล้วก็มาใส่นะครับเพราะมันผมคิดว่ามันจะได้กลิ่นหอมแบบอันนี้มากกว่า มา แกะอันนี้เลย เนี่ยผมจะเอาชิ้นนี้เนี่ยครับ ดูทุกคนนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ดูนี่นะ ดูนี่นะ ดูอุ้ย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  มันดีดมันดีดมันดีดก็ดูอันนี้เป็นแบบมีแต่ไขมันล้วนๆเลยนะครับดูครับ
คำเรียกว่าไขมัน
เขาเรียกว่ามันเป็นมันเนี่ยตรงเนี้ย
เขาไม่เรียกว่าไขมัน
เฮ้ยเธอทายดีๆดี
เขาเรียกว่ามัน
ก็นั่นแหละกับมัน ไม่ใส่เยอะครับเอาให้หอมพอ
แต่เยอะๆดิ
เฮ้ยอย่าเถียงคนมาทำดิ เขาทำเองเดี๋ยวเธอรอกินเลยเอ้ยเดี๋ยวเธอรอกินเองเดี๋ยวแบบอร่อยแน่นอน 100% นะครับแล้วผมก็เดี๋ยวเบาไฟลงอีก
โอ้โหมันจะเบาขนาดไหน
มาผมจะเอาลง
เอาแห้งเลยตัวเธอมันแข็งนะ
แจนให้เขาเฮ็ดเธอไม่ต้องบอกเลยให้เขาเฮ็ดเลย
<laughs>
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ
เธอเอาไฟแห้งขึ้นอีก
เฮ้ยเธอเขาจะเฮ็ด
อ๋อ
เสียเขาโอเคครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะนำเนื้อ โคขุนลงเลยนะครับชิ้นแรกอุ้ยดูไอนี่ชิ้นแรกนะ
เธอไฟมันฮอนมันบ่ฮอน เห็นบ่มันบ่ฟูเลยหู
อะไรจะไม่ได้ฟู รอ
เหมือนไอ้นั่นเลยนะเธอว่าไหม เหมือนของเล่นหมาเลยอะที่มันคาบแล้ววิ่งอะ
มา รอนะครับคนดู เนื้อโคขุนเวลาเขาทำสเต็กอ่ะเขาจะใส่แต่เกลือนะครับแต่ว่าผมจะใส่ผงชูรสด้วยนิดนึงไม่ใส่นิดเดียวพอนะครับทุกคน
โอ้ยเฮียเบิดเกลือ กวาดเลย
น่าอร่อยมากครับทุกคนแล้วก็จะกลับด้านนะครับ
แม่เธอมันก็แตกถึงตอนใส่เกลือ เป็นไหมนี่เป็นไหมนี่ เย็ดเคียไหมด้วย
โอ้โหไม่ตรงไหนครับน่าอร่อยครับน่าอร่อยครับน่าอร่อยครับ
นั่นไง ไม่ ไม่ด้วยทุกคน
ใส่
นี่ดิ
ไม่มันเป็นอย่างนี้เลยแหละเป็นนี้แหละ
บอ บอ
เข้าครัวครั้งแรกนะครับก็ไม่ได้ครั้งแรกนะก็เข้าครัวทำอาหารให้แฟนกินอะไรอย่างเงี้ย
ขี่ตอแหล
เอ้าแม่นบนี่เห็นเธอกินด้วยนี่
อืมอืม
แย่ได้
คันว่าเฮ็ดคลิปกับว่าเฮ็ดดอก
อ่าฮ่าฮ่า
แม่นความจริง
แล้วแต่ ก็ไม่ได้ทำก็สั่งฟู้ดอย่างเดียวเออ
ฉันทำไง
เฮ้ยอย่างไร
ทอดไข่ไง ต้มมาม่าด้วย หัวเราะขำนะ
โอเคคุณดูก็
เปิดได้แล้วนะเธอ
เฮ้ยเงียบดิเขาเป็นคนทำเขาเป็นคนทำอีกชิ้นนึงเธอมาทำโอเคมา
มันจะไม่
ไม่เปลี่ยนกันทำมาโอเค
ได้แจนกินชิ้นของแจน
มาโอเคทุกคน มา
เป็นไงล่ะ
อุ
เลือด้ซึมเลยไหมล่ะ
ย นี่แหละ เขาเรียกว่าแล ดูครับดู แทน
ยังเลือดเลือดเลยอะเธอ
น่าอร่อยไหมครับทุกคน มาเธอมาทำของเขาเสร็จแล้ว
อืมเอาวางไว้
มาต่อตาต่อไปเป็นของแจนนะครับ
เอาไปวางไว้ที่อื่นดี
เธอไง
เราก็จะเอามาแข่งกันกับอีกนะคะทุกคน นี่นะคะของแจนจะใส่ก่อนเลยนะคะ
จะใส่เยอะบอกแค่นั้นแหละ
ทำไมอะชอบกินเค็ม
เค็ม
เค็มแต่ดี
โอ้โหใส่เขาเยอะ
ทำไมอ่ะ
แล้วแต่ อะไรครับใส่รสดีเพิ่มอีกเพิ่มความเค็มมา
เว้ยรสดีไม่หมดรสดีหมดว่ะ
รสดีแข็งแล้วลิ้นดีเอาดู โอเค เย้เจียวเทียมใหม่ด้วย <laughs> เอาละครับเอาละครับจังหวะนี้ครับว่าไงครับ พี่ดีพี่ดีพี่ดีเธอพี่ดี
อยู่ทำไมอ่ะ มันไม่ได้อะไร
เย้ ดูเขาจะตั้งใจทำมากครับเขาไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ใช่
เขาอาจจะแบบกลัวสู้ผมไม่ได้ไงผมเขาเลยตั้งใจแบบทำแบบนี้
ก็พิถีพิถัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ของแจนก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคน
ไหนครับ
นี่ไงคะ เริ่มจะไหม้แล้วด้วย
มันสุกจนจะไหม้แล้วครับ
แจนก็จะตักใส่จานเลยนะคะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมเลยนะ
ค่ะ
เออกินแข่งกันเจอกัน โอเคคือถ่ายทำไปแล้ว4 นาทีลืมกดกล้อง
ลืมกดค่ะทุกคน ดูค่ะ
ดู
ปาดกินไปแล้วปาดกินไปแล้วครึ่งหนึ่งอะทุกคนแต่ว่าลืมกดได้
ลืมกดแบบกดถ่ายแต่ว่า ถ่ายไปแล้ว4 นาทีแต่ว่าลืมกดถ่าย สุดยอด
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะมาเอาอันนี้ก็ได้ โคตรฮาเลยว่ะโคตรช็อตเลยอ่ะเนี่ยนี่อันนี้ของผมนะมาของเขานะ
ไป
มา ผมพูด <laughs> ผมพูดไปหลายรอบมากอันนี้จะ
นุ่มกว่า
กินแบบ ไม่อันนี้จะกินแบบไม่แบบ กินน้ำจิ้มให้ดูที่สด
ฉันชอบแบบจิ้มมากกว่า
ๆนุ่มเหรอ นุ่มมาก อันนี้ของผมนะครับ
อืม
ของผมนุ่ม เดี๋ยวผมจะเอาแบบจิ้มน้ำจิ้มให้ดู
ของเอ็กมันจะนุ่มกว่านะทุกคนเพราะว่าข้างในของเอ็กมันจะแดงๆอยู่
อืม
แต่ของแจนมันไม่แดงแล้วอะทุกคน มีดแต่ก็อร่อยดี อร่อยกว่าเธออีกอุ้ย
มาเฮ้ยขอชิ้นหนาๆเลยมันชิ้นน้อยมันไม่ขนาปากว่ะปากมันใหญ่อะทำได้แรก มาเดี๋ยวมาของแจนเดี๋ยวผมจะจิ้มเอ้ยจะชิมอย่างที่ยังไม่จิ้มนะ หอมหอม ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ มาอันนี้อร่อย เออเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วอันที่ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มนะนี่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  ผมชอบใหญ่ๆเลยนะครับมันก็แบบเต็มเต็มแบบเต็มคำดีอ่ะเอาง่ายคือแบบตะกะ อือหือ
ถ้ามีผักแก้มนะ
ให้บักยำดิ
อืม
นี่เหนียวมกอ่ะ อือหือโคตรเข้ากัน ทุกคน ต่อย
เด็กๆโทรมาเหรอเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่สายคุณอนุพลค่ะ
ครับผม
ค่ะสมติดต่อจากบริษัททูนะคะ
ครับ
คือว่าเน็ตมีการติดต่อเข้ามาให้เราแจ้งปัญหาการใช้งานตรงนี้อยู่บ้านแจ้งมีอาการหลุดบ่อยแล้วก็หน่วงช้าใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะหมายเลข9103085322ถูกต้องนะคะ
ครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นที่ตัวระบบค่าสัญญาณเป็นค่าสัญญาณไม่ปกตินะคะถ้าอาการตรงนี้เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตรับเรื่องประสานงานให้ทางทีมช่างเข้าตรวจสอบให้โดยตรงค่ะ
ครับขอแบบด่วนๆเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวสบดูคิวช่างให้ค่ะ
ครับผม มาต่อเลย จบยังกี่คลิปยัง
อืม
เอ้ยอย่าเพิ่งมากินอีกก่อนของเขานั้นอร่อยดีว่ะ
คิวช่างเร็วสุดจะมีเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายค่ะสะดวกไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้สองคน reset สัญญาณจากตัวระบบเข้าไปให้ก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าทำการปิดเปิดตัวเราเตอร์ใหม่อีกทีนึงตรงนี้นะคะระหว่างที่รอทางทีมช่างเข้าหน้างานค่ะแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับของทางทีมช่างเป็นเบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับผมเบอร์นี้ได้เลยครับ
ได้ค่ะพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะคะบ่ายคือช่วงตั้งแต่บ่ายโมงไม่เกิน5 โมงเย็นแต่ว่าก่อนที่ทางทีมช่างเข้าเดี๋ยวยังไงเขาจะโทรเข้าไปแจ้งอีกทีนึงนะคะลูกค้ารอรับสายทางทีมช่างอีกทีนึงได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณที่ถูกได้ดูแลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็ตามนั้นแหละทุกคนเน็ตไม่ดีไปบอกช่างมาทำให้ใหม่มันแบบผิดปกติเพราะว่าตอนติดตั้งแรกอะมันเร็วเพราะว่าเอาเดิมมาไปมันช้า
มึงจำเป็นต้องบอกคนดูบอก
เอาก็คนดูก็
คนดูถึงกี่เลย
เอาก็คนดูก็ไอ้ใครโทรมาไงก็เน็ต
มึงจำเป็นต้องบอกคนดูไหม
โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คือก็เอ้ยไม่คลิปนี้ผมชนะผมลืมบอกไปผมชนะนะครับเพราะของผมนุ่มแล้วก็อร่อยกว่านะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าอยากให้ไปกินอะไรของอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย